แม่นางเอ๋ย ลาแม่นางเอ๋ยคืนนี้นอนบ่ได้น้ำตาลาคันมองไหล ลาจังได้ตาก็สินใจ เสียงไหล มันดาเจ้า โอ้ยน้องแต่คืนนี้อยู่บ่ได้แต่คืนนี้อยู่บ่ได้สินาเมืองอายบ่าวพี่สาว ลาคานางมาบุญนางมี เสียไว้คืนมาหาเจ้าบิดามันดาเอ้ยผู้เป็นแม่ ขอเด้อ เจ้า ลายามนางมีนกไก่บ้านอย่ามีเงาไว้โซ ยเสื่อม ไว้ได้น้องแม่นางนอนบ่ทันตื่น ไว้ได้ น้องแม่นางนอนบ่ทันตื่น ลูกสาวทำน้องสัวสา สิเป็นบ้าออกแรงน้ำ โอ้ ยแม่ แม่ บุญคุณของแม่โยดีอยู่คอยยอหัว แต่ยังหัวใจมือบ่ดีขอตัดสินใจเองของแม่ คืนนี้แม่นอนหลับเจ็บซอยแต่ลูกสาว คนมีหัวใจอยู่เขา แม่ บุญคุณของแม่ดูบ่ดี ถ้าบุญมี น้องดีสิกลับมาตอบแทนบุญคุณของแม่ แม่ แต่ตอนนี้ลูกบ่ดีอยู่บ่ได้ ลูกบ่ดีสิไปตามหัวใจของลูกบ่ดีก่อนแม่ ลูกบ่ดีขอโทษที่ทำให้แม่มีความทุกข์ ลูกบ่ดีขอลาก่อนแม่ สวัสดีค่ะอายคนนี้ น้องได้มักได้หลายทางบอกดี สมาธิลาวดี นาง นางเป็นประกาศนั้น ไม่สอนสังขารขอ อาจารย์บินไป ขอให้ได้ผู้อายใจนั้นบ่มา ว่าได้ทำเสีย ของนางมอบให้พี่ ลากันสู่ ชีวิต ร้อยพันปี ขอผู้อาย สายคนห่วง บ่เปลี่ยนแปลง ไอ้ไอ้ขับ
มาแบบนี้เป็นจังไรพี่น้องพี่น้อง สิรักว่าเด้อก่อนสามเดียว หวังว่าท้องมีอ่อนผ่านตัวสวมกระทุงอิง เอาตัวทิ้งใส่พอ ซับซ้อนไปเรื่องเสียกัน เอื้อยแผ่นสีอาปะพะกำหันเขาขอสีย้อเรื่องขบวนจัก ละพ้องละพ้องละบ่พังบ่พัง เรื่องสิกันน้องปอดตายเหี่ยว มันพยายอยู่ในปวดผู้คนโกกะมีพอ ละซ้อมซ้อมไปพอเรื่องฟ้าพักสัทธา ยาฟ้า ละไว้ให้ดี หากสิพอ เข้ามาจอเดิน นางอยู่จำ เดินได้เดิน โอ้ยอ่อนโอ้ยนาโอ้ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตาเป็นบุญวาสนาหรือว่าบุญวาสนาของเนาะ บริษัทโคตรพ่อ ให้ลูกชายเป็นไทยใส่หน้าก็ได้เขาได้ฝามาจ้าปิดแต่ โอ้ คำบอกเรื่องอีทองมีขึ้นมาเนี่ยโอ้ยเกิดซาได้เป็นเสียงพ่อเขาบอกคือคืออีทองมี จะเป็นสายกูจิจื้อมันขาดบาดเอง เออมันคือหอดสัตว์นาสัตว์ไหนทีเดียว เกิดซาได้เป็นเสียงมันพ่อเขาเห็นมันเด้อ คนจื้อทองมีพ่อกับคนที่สิจื้อแม่คือมองตายหมด จังเอ้ย
คือสิมาฮอดถามมาหลายเรื่องหลายบ้าน
เดือนสัตว์บางซองของพระคนสวดจองกัน
สงสัยในเรื่องหลังนี้ประจำบอกเรื่องไปใหญ่ทั้งนี้
จ้า ไปใส่บทจองอยู่
พ่อใหญ่
ไปเขา เสียงผู้ใดล่ะ
เปล่าไปเด้อขอติดนี้ไปก่อนจังหน่อย
มันบอกจองเอาผู้สาวมาเสื่อมไปถูกไหม
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
ผู้ใดเอ่ย
ทั้งพี่ทั้งพี่
นี่ เป็นผู้ใดระบาดเอง เป็นไปจะไหนมาจะไหน
พอ
อ๋อ
นี่แม่เป็นเพื่อนพ่อใหญ่ท่องดำมาเนาะ
นี่แหละเพื่อนพ่อใหญ่ท่องมาเป็นจุดเทิงนี่เนี่ยผู้สุขใจเนี่ย
หมายความว่ายืนอยู่นี่
พ่อใหญ่ท่องดำ
พ่อใหญ่ท่องดำ
เออแม่เจ้าไปจะไหนมาจะไหนหลานแค่
หมายความว่า พ่อใหญ่ท่องดำนี่ เป็นพ่อของไอ้สีม่วง
เออ
ว่าบดีก็มาถือกิสนะ อ๋อ
เป็นไง โมเมนต์ของพอหรอเขามีหมอนมากินกันที่นี่
พอ
เอ้ย เดี๋ยวเนี่ยหาอีกสักวัน เอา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 จะสีดวงกันนันอียา เป็นคนงานที่ยังเห็นจะมาดวงของเพื่อนคนยังจะสั้น
พอ ข้าบดีขอโทษ
แม่เจ้าเขาจะได้มาจะได้ได้ดี
ไอ้สีนวลอยู่นั่นบ่พอ
อ๋อ เอาเด้อไปเด้อ
ไอ้สีนวล
เอ้ยมาทำอาซีนวลซีเนียงอะไรแบบนี้ แต่ไหนคือหูจักกับบุตรไส้พอ แม่เจ้าเป็นผู้ใดซื้อเสียงเรียกน้ำมาจะไหน
อ๋อ
เอ้ย
ข้าบดีเองเป็นลูกสาวของแม่เฒ่าคำนี้
โอ้ย หากินหัวเลย ลูกสาวเมียพวกนี้
โดยพ่อ
ซื้อลีลาวดี อยู่เตะของของอ่ะกูได้หา แต่นี่เจ้ามาเฮือนพอนี่จุดประสงค์ของเจ้า มาอย่างก่อนนี้
นางวดีมาหาไอสีนวล
สีนวล
แม่น
โอ้ย อันนี้บอกว่าเนี่ยสีนวล
นางวดีขอโทษ นางวดีหากลูกชายของพ่อจังได้โดนมา ไอสีนวลอยู่บ่พอ
เด็ก เราก็ดี พ่อสิบอกเจ้าเด้อ ให้เจ้าจื้อ ให้เจ้าจำนับตั้งแต่ลูกชายของพ่อนี่เพไทยใส่หน้าของเจ้านับตั้งแต่เมื่อนั้น เขาโกหนึ่งเม็ดหนึ่งก็บ่ให้พอมาบ่ให้ลูกชายพอมา ขอให้เอาน้ำตากลับขึ้นบ้านมาหาพ่อ แม่จะกลับมาหาสีนวลจังสี่เจ้าสิกลับมาเพื่ออย่างนะ
โอ้ย นางวดียังหัก นางวดีหักไอสีนวล นางวดีขอโทษขอโทษ
หักสีนวล
โอ้ยพ่อ
พอถามเลย อันพวกหักมันกินได้หรอฮะ มันกินได้ทุกเขาว่าพวกหักฮะ แค่เดียวเป็นเดือนสองเดือนแล้ว สิรู้ดูใช่พอ นี่ก็ได้นะ ก็ได้ใช่พอสมมติสมใจสมฮะ สี่มหาสีนวล บักสีนวลมันมีไปเลี้ยงแล้วเข้าใจว่า พ่อไผ่พ่อเต้าหน้าแบบนี้
พ่อ
พอเราทักที่ดีถ้าทางอย่างเจ้าก็ว่าขึ้นมาหาแม่ของฉัน เรื่องพวกนี้ต้องการเป็นเรื่องเรื่องขี่ตุกขี่หน้าเข้าใจปะ ไปนี่
และพ่อ ได้ฟังพ่อ ลาลา ดีฟังพ่อเบา หัวเขา ลงทางใด
ออกไปสมัครเสือเหมือน เวรตุยกันอยู่ หาเดียวมัน
โอ้ยน้องลาดีน้องมือโทษแทน
ย่อ ไม่ต้องตีกูดิพี่ ย่อตีกูดีกว่า
ลาแม่ได้ทำน้องผิดแล้ว สีน้ำยอมแทนเจ้าเบแทนเจ้าแม่
หลังบอก สิไม่ใช่แม่ โว้ แม่ไม่รู้มีอะไรยังไงขนาดเนาะ
ละพ่อเอ้ยพ่อสิตีลูกน้อยพ่อสิตีลูกน้อย สาวนางลาบ่มา ละพ่อเอ้ยพ่อ นั้นทำเงินสี ลูกมาอ่อนอ่อน
เศร้าเศร้าเศร้า สมกาก็บายบ่อย
ละแม่บอกนั้นเป็นคนหนึ่งที่แต่ผ่านมา อยู่หลาย ละพ่อเอ้ยให้พ่ออาภัย
อภัย ฮะ มาส่งข้อเสียอภัยรอ พอไปหาแม่เต้ลาพอผู้หมูผู้หมา เราพอแล้วเพื่อน แทนที่จะใส่ของนะ อันนี้เป็นอย่าง บ่จักละจักไรจักสับสูง ไป ทางนี้
ให้พ่ออาภัยให้ แล้วว่าดีลูกหลานแม่ ทู ไป น้องลูกมาวอนพ่อแก้วลูกมาวอนพ่อแก้วมาโยนเจ้าผู้สุ
จ้าเขาก็เผาตายตัวผู้ก็ต้องหาไพ่ก็คือแม่มันถึงจะของที่ได้กัน พูดทางพูด ฝ่าเมื่อสัน นี่เลย สิมาออกให้จอมดูซื้อเรื่อง สิเพื่อเพื่อเพื่อขี้ทุกขี้ยาก
ลาพ่อนา
นะ ไม่ใช่หรือจอม
ลาพ่อเสียน้อยลูกว่า แทนเดิม
ก็บนนังหนาบนบวชนะ
ไว้ได้น้องสองสารนางและได้เลี้ยงผู้อ่อนยอมทั้งเบิด
ใส่สงสาร ให้สงสารนายวัดไม่ดีกว่าหรอ
ลานางบ่มีทางสเลย ລະພໍ່ນາເອີຍ ຍັງບໍ່ມີຄວາມສົນ สิยอมือขึ้นคู่เขา ไว้ได้น้องพ่อสิที่อ่อน ไว้แทนแล้วไม่แม่เหี่ยว โอ้ยเด้อพ่อเด้อ
ว่าจะอย่างไร ฮะ
สิ่งที่แม่ทำไปทุกอย่าง เราไม่ได้ขอโทษพ่อ
ดังดี
เราไม่ได้รักไอ้สิร
อันนี้ใส่แม่เป็นไหน ลูกสาวมันเป็นสั้นบ่ บ่แตกต่างกันหยังอันโลกกับแม่ แต่เด็กก็ต้นมะพร้าวนี่แหละ มันเหี่ยวมันแห้งมาบน ใกล้ต้นมัน นี่คือกัน มันสิแตกต่างกันยังไงถูกฮะ คืออย่าง
พ่อสิดา พ่อสิดาเราดีจังไหนเราดีบ่ว่าอย่าง
โว้
เราดีรักไอ้สิ
เศร้าเศร้าเศร้าสิมาจับก่อน
เราดีบ่มีที่ไป
สิมาราสิมาตีเนาะแต่ไปทำมาขอข้าหน้าที่แม่ แม่แต่ไม่มาพอ ขึ้นไปหุ้นขึ้นไฟ ถ้าภาษาอีสานดีก็เป็นดีสมมติว่าเผาเพื่อนเผาสิ่งคนดี ห้าเดือนเฮ้ย
พ่อ
ไม่อย่าง
พ่อสิดาจังไหนเราดีก็ไปใส่น้อง
เข้าไป
เราดีสิยอมพ่อทุกอย่าง
ห่วย
เราดีบ่มีที่ไปเราพ่อ
หมายความว่า ขั้นกับเรื่อง สองขั้นกับเรื่อง สีพ่อสีว่าไง แม่ไม่ตายข้างไป ดิแล้วมันดี สีมาอาศัยไผ่พึง พอ เจ้าคิดดีแล้วบอกฮะ เรื่องพอรักไม่น้อยรักข้ากับวัวเวลาฝนตก วังสีส้มกับบ่มี อ่ะคนหลังคนเลิกคือจอบมันสีสมควรมาอยู่อยู่ฮะ
เราดียอมทุกอย่าง ไม่ว่าสิถูกสิยากปานใด เราดีก็ทนได้ขอเป็นที่ไอซีโน
แน่ใจ
แม่ทำกับพ่อแบบนี้แต่เราดีบ่ได้คิดเราดีบ่ได้เป็นคนทำ
หากดุใส่พอแท้แน่นอน นี่ ข้าจะสั่ง พ่อสิบอกความจริงให้เจ้าก็ได้ บักสีนวล มันไม่ไปใส่ มันนอนอยู่ในเฮือน พ่อว่าใจเจ้าเบิ่ง ว่าสิเป็นที่แม่เจ้าบ่
พ่อ
เป็นหยัง
หมายถึงไอ้สินุ่นมาเลยไปเวียงจันทน์ดิพ่อ
บ่
ไอ้สินุ่นอยู่ไสอะ
นอนอยู่ในเฮือน เดี๋ยว ก่อนจะไป พ่อสิเอิ้นมันออกมาปรึกษาหารือกับเจ้า แล้วแต่ว่าสิกับเจ้าว่าสิเอาเจ้าอยู่หรือสิเอาเจ้าไป ก็สุดแล้วแต่มันบ่เกี่ยวกับพ่อเข้าใจบ่ สีนวล สีนวลเด้อ
พอ
ไม่อยาก
พ่อแม่นเขามาหาเจ้าที่
อืมสิว่ามาหาข่อยอยู่ เขามาหาสีนวลเขามาหาสีดำนี่สีดำนี่สีนวล เออ ขอไปสองคนละครั้งเบิ่ง แม่นอยู่บ่
ไอ้สินุ่น
นั่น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  กลัวแล้ว หาเพิ่นเลย จะได้มาบอกว่าเป็นงูเขียว
ไอ้สินุ่น
พ่อปฏิ เจ้าว่าอย่างนี้พ่อปฏิฮะ
ไอ้สินุ่น
เดี๋ยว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  ขอเวลากลางก่อน รู้จักกันอยู่บ่ ถ้ารู้จักกันแล้วผมจะเล่ากันคุยกัน พอสิออกไปพักผ่อนหาภาษาสมองดีขาดีแจงเพราะอะไรเนี่ยเด็กดึงว่าเป็นพายุหนาวเด้อ
ไอ้สินุ่น อันไปกินหอดมาพอดีบ่อาย ไอ้สินุ่น พอดีมาหาอายแล้วแม่
พ่อปฏิ พ่อปฏิสมมติน้ำหาอ้ายที่นั่นฮะพ่อปฏิ พ่อปฏิจำได้บ่
พอดีกินหอดอายแม่ ไอ้สินุ่นพอดีกินหอดแล้วพอดีสมอง
พ่อปฏิ ตั้งแต่ข้าวตะกี้ ตั้งแต่ข้าวก่อนกี่ แม่ของนวดีลาอ้ายของหวานหมา ลูกชายพ่อท้องดำตำสกุลคนให้ นวดี แม่สิมาน้ำอ่าย ถึงแค่ไหน อ้ายก็เป็นคนหักว่าบดี มาเป็นลูกเป็นเมียอ้ายเป็นอันขาดว่าบดี เจ้ามาทางไหน เชิญเราไปทางนั้นเลยว่าบดี บ้านเพราะเขาดังบ้านที่ทุกปีให้หลังนี้ บ่ต้องหักผู้หญิงที่สื่อแล้วบดีต่อไปเป็นขาด
ไอ้สินะ แล้วความรักของเราล่ะ กูบอกว่ารักเราบ่ดี เสียด้วย
พ่อ
คือยังจำได้อยู่ว่า
เสียใจเด้อดีเด้อ ตั้งแต่ข้าวนั้น อ้ายบ่เคยมีความหักต่อละบดีแม้แต่เดียวละบดี ไป
ว่าไอ้บอกว่ากูบ่ดีอยู่เพียงนั้น แล้วมันเหลือเอีย
หากละบดีอยู่เพียงหน้า
โอ้ เสี่ยวก่อนถ้าว่าเป็นจังสีสีมาหาแต่เท
ละบดี
โอเค
ละบดีบ่พูดจักว่า สีนวลน่ะก็แค่เพียงหลอกละบดี
เสี่ยว
เพียงขีดตัวละบดีซื่อๆเท่านั้นตัวละละบดี
หาดีไหนบ่งามปานนี้ นำหอดเพื่อโว้ยมึงบ่เอาอีหลีบ่เดียว
ผู้ใดมาเซียว
ว้าย
ฮะ
กูนี่แหล้วว่าเดี๋ยวนี้มึงบ่เอาบ่นี่บ่
ผู้ใดมาแล้วบดีมีเป็นผู้ห้ามเดียวผู้ใดมาเฮ้ย
กูนี่แหล้ว มึงบ่เอากูเอาไหนสัตว์ นี่แม่กูสิเอา
เซียว
มึงจะเอาบ่หรือบ่ บ่เอากูเอาแล้วงามปานนี้หาบ่มีหรอกเนาะ หาเบิดคืนก็บ่เป็นได้แบบนี้
เซียว
เอ้ย
เสียให้สีนวลนี่หักละบดีว่าเป็นลูกเป็นเมีย
แม่
เสียใจน้ำหลายๆด้วยเสียวเด้อ
โอ้ยเสียใจ
กูจะเอาละบดีผู้หญิงคนนี้มาเป็นครูห้องของกู กูไปหาเอากูไปแถววัดพระพี่มีกูนึกว่าอยากเลย
โอ้ยเสียวเอ้ยผู้ใดเสียนี่ใจกันนอนรับเสียนอกโอ้ยโม่ซ้ำตายบักฮานี่ เอาถ้ามันบ่เอาอีไปก็ถอยป่ะถอยสิเอาเองถอยสิเรียกสิเบิ่งเองป่ะ กูง่ามป่านนี่เนาะเจ้าเอ้ยอย่าใจดำใจกำเลยเด้อเจ้าเด้อ โอ้ยบอกจ้องอยากเจอแบบนี้เด้
เนาะ